หน่อย ขอเสียงคนคว้าโชคได้หน่อยนะครับขอเสียงคนคว้าโชคได้หน่อย นะก็ตามนั้นเลยนะครับตามที่ทอฝันตีความให้นะครับว่า15ของน้องเพชรจ้าเนี่ย หมายความว่าอะไรนะครับมีอยู่2ความหมายความหมายแรกก็คือแน่นอน5ตัวเดียว5ตัวเดียวก็คือเลข5ก็คือ05อีกความหมายหนึ่งก็เหมือนที่ทอฝันบอกไว้แล้วนะครับ งวดที่อะไรอ่ะ51อ่ะที่มันออกบนอะไรอ่ะ750นึงไงอ่ะใช่ป่ะ นะก็ตรงๆแล้วก็ทอฝันก็เขียนย้ำเนี่ยเขียนย้ำเลขกันนะครับการ5005เห็นไหมครับ ส่วนใหญ่ เลขกันของทอฝันจะมาเนาะ <laughs> ไอ้เลขหลักเนี่ยไม่ค่อยมาหรอกน้อยครั้งและ ที่จะเห็นนะในช่วง 5-6 งวดที่ผ่านมาน้อยครั้งที่จะเห็นแล้วว่าไอ้ตัวหลักเนี่ยตัวเด่นเนี่ย จะมาส่วนใหญ่จะมาตัวกันนะครับส่วนใหญ่จะมาตัวกันนะ ก็ยินดีกับทุกคนนะครับที่คว้าโชคได้นะครับสำหรับใครที่ยังคว้าโชคไม่ได้ก็ ครั้งหน้ามีนะครับครั้งหน้ามีส่วนผม ก็ จะเหลือเหรอ <laughs> ได้อยู่แล้ว คนในกลุ่มผมเนี่ยได้นะครับคนในกลุ่มผมได้นะใครอยากเข้ากลุ่มก็ทัก inbox มานะครับแล้วก็ จะบอกว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราคว้าโชคได้นะครับ ผมก็เนี่ยก่อนจะลุ้นเนี่ยก่อนจะกรี๊ดเนี่ยก็ไหว้พระนะครับไหว้องค์เทพ แล้วก็องค์เทพทั้งเทวาลัย ก็ไหว้ขอพรขอให้ลูกเพจคว้าโชคได้อะไรเงี้ยขอให้ลูกเพจถูกหวย ไม่ค่อยได้อธิษฐานให้ตัวเองเพราะหลักตัวเองทีหลัง นะให้อธิษฐานให้ลูกเพจก่อนลูกเพจคว้าโชคคว้าลาภได้นะเพชรกล้าเป็นกุมารที่ให้โชคลาภผู้คนได้ เป็นกุมารที่ให้โชคลาภผู้คนได้ เนาะน้องเพชรกล้าอาจจะไม่ให้15ตรงๆแต่15ของน้องเพชรกล้าเนี่ยมีความหมายซึ่งทอฝันตีความนะครับทอฝันไปเรียนนี้ไปเรียนต่อที่เกาหลีนะครับแต่ก็ก่อนไปก็ยัง หมุนนะครับแล้วก็ยังตีความเลขให้เราได้อย่างถูกต้องแม่นยำด้วยนะครับถูกต้องแม่นยำเลยเนี่ยตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับเพราะว่าทอฝันก็ เป็นห่วงลูกเพจทุกคนอยากให้มีโชคมีลาภเนาะอยากให้มีเงินใช้ผมก็อยากให้คนมีเงินใช้นี่ก็คือเจตนารมณ์คือความต้องการที่เราเปิดเพจมาแล้วก็อยากให้ทุกคนมีโชคลาภนะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่า หลังๆทำมาแล้วดีแล้วก็ยังอยากจะทำต่อก็คือการไหว้ขอพรพระพิฆเนศ พ่อคเนศนะครับทุกๆเลิกไหว้นะครับจะมีเลิกที่ทาง วัดที่อินเดียวัดแขกที่อินเดียแหละกำหนดมาแล้วเราก็จะถือเลิกนั้นน่ะเป็นเลิก มหาลาภนะครับเลิกเปิดขุมทรัพย์ ประมาณนี้ครับเพื่อ จะบอกบุญให้กับลูกเพจนะครับที่อยากจะร่วมบุญนะครับในการขอพรพระพิฆเนศนะครับโดยมีทอฝันมีผมนะครับมี อาจารย์เลิศนะครับเป็นคนที่ร่วมช่วยทำพิธีนะครับ แล้วก็ สิ่งนี้ก็ทำให้เห็นผลนะครับเห็นผลนะครับทำให้เลขเข้านะครับทำให้ทุกคนคว้าโชคได้ทำให้ทอฝันตีความแล้วก็เอะใจแล้วก็เขียนเป็นตัวเลขนั้นนะครับให้ ลูกเพจนะครับ คว้าโชคได้นะครับในครั้งนี้นะครับแล้วก็ สำหรับใครนะครับที่ อยากจะร่วมบุญนะครับอาจจะร่วมค่าขนมนะครับค่าขนมค่ามาลัยนะครับเดี๋ยวผมเอาเลขที่บัญชีมาแป๊บหนึ่งนะครับร่วมค่าขนมค่าอะไรต่างๆเนี่ย ก็สามารถที่จะร่วมบุญได้นะครับ นะ ค่าผลไม้ค่ามาลัยค่าอะไร นะครับ ก็โอนไปได้นะครับที่ บัญชีเพชรจ้าเดชนำโชคนะครับอันนี้เลยครับ ธนาคารกสิกรไทยนะครับเลขที่บัญชี065นี่ไง065เนี่ย605เนี่ย ยังไงล่ะเลขอยู่ในเลขที่บัญชีเพชรกล้าเนาะ0653381204นะครับ0653381204นะครับ ธนาคารกสิกรนะครับสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชื่อบัญชีเพชรจ้าเดชนำโชคนะครับ นั่นแหละครับผมก็ ดีใจกับทุกคนนะครับที่ พาโชคลาภในครั้งนี้ได้แล้วก็งวดหน้านะครับ16กรกฎาคมนะครับ ทอฝันก็ยังไม่ได้กลับมาจากเกาหลีนะครับ ผมเป็นคนหมุนนะครับ <laughs> งวด16กรกฎาคมผมเป็นคนหมุนนะครับแต่ว่า ทอฝันจะเป็นคนถอดความเป็นคนตีความเหมือนเดิมนะครับ ตีความจากเกาหลีเลยตีความให้ ลูกเพจนะครับ ว่าเอ๊ะครั้งนี้16กรกฎาคมเนี่ยจะเป็นอะไรอย่าลืมนะครับ เดือนนี้มี3งวดนะมีวันที่1กรกฎาคม16กรกฎาคมแล้วก็31กรกฎาคมเพราะว่า เดือนหน้าวันที่1ที่2สิงหาเนี่ยเป็นวันพระใหญ่ทั้งวันอาสาฬหะแล้วก็วันเข้าพรรษาเขาก็เลยเลื่อนหวยออกมาออกวันที่31กรกฎาคมนะครับดังนั้น งวดนี้เรา กรี๊ด <laughs> กรี๊ดได้บ่อยครั้งขึ้นนะครับกรี๊ดได้บ่อยครั้งขึ้นนะครับแล้วก็ หลายคนถามมาว่าพระพิฆเนศที่ผมใส่อยู่เนี้ยหมดหรือยังตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ10กว่าองค์นะครับเหลืออยู่ประมาณ10กว่าองค์พระพิฆเนศปางทัตถุเศษนะครับหรือปางเศรษฐีนะครับที่ ผมห้อยบูชาอยู่นี้นะครับแต่เราจะได้องค์ข้างในไปนะครับที่เป็น ตัว ล้อมเพชรข้างในนะครับ ล้อมเพชรข้างในเนี่ยครับ แต่ผมถูกหวยไงก็เลยเอาท่านไปล้อมกรอบทองอีกทีนึงทับ องค์ล้อมเพชรไว้นะครับเพื่อทำให้เพชรมันไม่หม่นไม่หมองนะครับผมก็ ล้อมเพชรล้อมกรอบไว้นะครับตรงนี้เช่าบูชา 1,000 บาทเช่าบูชา 1,000 บาทนะครับทุกครั้งที่ผมใส่แล้วก็ลุ้นอ่ะลุ้นหวยอ่ะก็จะถูกนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเป็นความเชื่อของผมนะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับก็คือ ว่านจับเงินจับทองนะครับหรือว่าพญาเล็บครุฑนะครับนี่ครับเช่าบูชา600 บาทนะครับ ซึ่งแต่เดิมนะครับแต่เดิมโบราณในความเชื่อโบราณเขาเชื่อว่าถ้านำว่านนี้นะครับ มีไว้เนี่ยก็จะทำให้มีโชคมีลาภนะครับซึ่งก็ผมก็ให้อยู่ทุกครั้งเวลาไปซื้อ lottery นู่นนู่นนี่นั่นคราวที่แล้วก็ถูกรางวัลที่5นะครับตรงนี้เช่าบูชา600 บาทก็ inbox เข้ามาได้เลยนะครับ inbox เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ หรือโทรไปที่เบอร์ call center ก็ได้ 0842642626 0842642626 แต่ inbox เข้ามาที่เพจเราเนี่ยเพจเนี้ยที่เรากำลังดูไลฟ์สดอยู่เนี่ยก็ สามารถที่จะ inbox มาได้เลยนะครับสามารถที่ inbox มาได้เลยนะครับ inbox มาได้เลยนะครับแล้วก็ มีเรื่องแจ้งเตือนด้วย มีเรื่องแจ้งเตือนทุกคนด้วยนะครับก็คือว่า บอกแม่นจริงๆค่ะแน่